เป็นเวลาร่วม2 ปีที่การฝึกระหว่างทหารนาวิกโยธินไทยและจีนมาร่วมมือกัน ภายใต้รหัสการฝึกที่เรียกว่า Blue Strike ทำการฝึกเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทย และทำการฝึกในครั้งนี้เป็นครั้งที่2 ณ สาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นการให้ทหารนาวิกโยธินต่างชาติในระดับกองร้อยมาทำการฝึกในแผ่นดินจีนเป็นครั้งแรก การฝึกที่ทางฝ่ายจีนให้ความสำคัญ และเป็นบันทึกหน้าสำคัญ ในการฝึกผสม Blue Strike 2012 เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ เพื่อพัฒนาความร่วมมือระหว่างกองทัพเรือไทย และหน่วยนาวิกโยธินสาธารณรัฐประชาชนจีน ภายใต้วัตถุประสงค์เพื่อความสงบสุขภายในภูมิภาค
超低空飞行的各类直升机、巡航导弹。
เหล่านี้คือวัตถุประสงค์หลักในการฝึกในครั้งนี้
ในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่2ของนาวิกโยธินจีนและนาวิกโยธินไทยที่ได้มีโอกาสฝึก ร่วมผสมแลกเปลี่ยนประสบการณ์อีกครั้งหนึ่ง โดยในครั้งนี้ ได้เป็นประสบการณ์ที่ดีของนาวิกโยธินไทยที่ได้มาฝึกนะครับที่ประเทศจีน โดยในส่วนของนาวิกโยธินไทยนั้นนะครับรู้สึกเป็นเกียรติและอบอุ่นเป็นอย่างยิ่ง ในการต้อนรับของนาวิกโยธินจีน ซึ่งทั้งสองประเทศก็ได้มีความสัมพันธ์กันมาช้านาน สำหรับในการฝึกครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณนาวิกโยธินจีนที่ได้เตรียมการทุกอย่างเป็นอย่างดี
ครั้งนี้เกิดเป็นครั้งแรกของ ทหารนาวิกโยธินที่ยกกำลังเป็นระดับกองร้อย ไปฝึกถึงต่างประเทศ โอกาสเช่นนี้ หากไม่ได้รับความกรุณาจากกองทัพเรือก็คงยากมากที่เราจะได้ไป ต่อจากนั้นแล้วการเดินทางของ
ทหารนาวิกโยธินจากหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน พร้อมนักทำลายใต้น้ำจู่โจมจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการ ที่เป็นกำลังสมทบรวม 127 นาย พร้อมออกเดินทางสู่แผ่นดินจีน เช้าวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2555 คณะออกเดินทางจากสนามบินอู่ตะเภา อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ไปถึงสนามบินทหารซุยซี เมืองจ้านเจียง การต้อนรับสู่ที่พักในค่ายหนานถิงของทางฝ่ายจีนเต็มไปด้วยมิตรภาพที่ดียิ่ง อาหารมื้อแรกสำหรับทหารนาวิกโยธินไทย
请中国人民解放军海军副司令员。
ข้าพเจ้าหวังว่ากำลังพลที่เข้าร่วมการฝึกจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด
适应了当前国际海洋安全形势发展对陆战队执行任务能力的挑战与要求。
พิธีเปิดการฝึกผสม Blue Strike 2012 ณ ค่ายฝึกทหารนาวิกโยธิน เมืองจ้านเจียง ได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ
ในนามของกองทัพเรือไทย มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานร่วมในพิธีเปิดการฝึกผสม Blue Strike 2012 ในวันนี้
พลเรือโทพงศักดิ์ภูริโรจน์
การฝึกผสม Blue Strike
ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ
เป็น
训练
ร่วมกับ
高标准
พลเรือโทฉีหงเมิ่ง
高质量完成各项训练任务。
รองผู้บัญชาการทหารเรือ กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนเป็นประธานในพิธี
การฝึกผสม Blue Strike เป็นการฝึกผสมในลักษณะทวิภาคี ระหว่างกองทัพเรือไทย และนาวิกโยธินสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งในการฝึกปีนี้เป็นครั้งที่สอง สำหรับประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมาช้านาน ทั้งทางด้านการศึกษา การค้าขาย และที่สำคัญที่สุด คือความเป็นเครือญาติซึ่งกันและกัน ตั้งแต่บรรพชนจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวให้ประชาชนและกองทัพของทั้งสองประเทศ มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นและยืนนาน
蓝色突击2012中泰海军陆战队联合训练开幕。
ต่อด้วยการแสดงและการสาธิต
我是ธีรยุทธ์
แนะนำอาวุธของทั้งสองฝ่าย
ใช้ก้านกระทุ้ง
这是咱们泰国造的吗？
口径7.62毫米，有效射程。手枪有效射程50米。นี่คือเป็นพก 该战士携带的是单兵防空导弹，该导弹主要用于全向攻击。นี่都น้ำบอก 该发射器最大射程1750米，主要用以摧毁敌火力点。
ทางฝ่ายไทยได้จัดกำลังพลส่วนใหญ่จากกองพลนาวิกโยธิน โดยมีนาวาเอกสังกรพงศิริ เสนาธิการกองพลนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน เป็นผู้บังคับหน่วยฝึกผสม Blue Strike 2012 ฝ่ายไทย และนาวาเอกหูเต๋อไห่ เสนาธิการกองพลนาวิกโยธิน กองเรือทะเลใต้ กองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน เป็นผู้บังคับหน่วยฝึกผสม Blue Strike 2012 ฝ่ายจีน
那么，对于我们海军陆战队来讲，这也是首次外国的部队进驻我们部队的营区，进行较长时间的共同生活、共同训练，对我们来讲也是一次锻炼和检验的大好机会。
การฝึกแบ่งออกเป็นการฝึกทักษะขั้นพื้นฐาน โดยจะฝึกในพื้นที่ของค่ายฝึกหนานถิงเป็นพื้นที่หลัก ต่อจากนั้นจะเป็นการฝึกในทะเล และการฝึกปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบกเพื่อชิงตัวประกัน และทำลายที่หมายกองกำลังก่อการร้ายหลังพิธีเปิดและการเตรียมพร้อมก่อนการฝึกจะเริ่มต้นขึ้น ตามหัวข้อต่างๆที่กำหนดไว้ งานเลี้ยงเพื่อการเริ่มต้นแห่งมิตรภาพก็ได้ถูกจัดขึ้น
แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยนอน สาวๆทำให้แบบเสียสมาธิครับเนี่ย
การฝึกในค่ายฝึกหนานถิง ทหารนาวิกโยธินทั้งฝ่ายไทยและจีน ได้ทำการฝึกในลักษณะแลกเปลี่ยนทักษะและยุทธวิธี ให้สามารถปฏิบัติการร่วมกันได้ การฝึกที่สำคัญได้แก่ การใช้และสร้างความคุ้นเคยกับอาวุธประจำกาย ด้วยการฝึกแลกเปลี่ยนการยิงอาวุธประจำกาย
小组，第二名为整个小组担负掩护及搜索。
การปฏิบัติการรบในเมือง การเข้าจู่โจมยังสถานที่ต่างๆ
王一虎，你干什么？他把东西带走了，我们要坐那个。
การลงทางดิ่ง และการไต่อาคาร การยิงปืนทางยุทธวิธี ในช่วงต้นของการฝึกนี้ ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของทั้งสองฝ่ายได้ให้ความสำคัญตรวจเยี่ยมการฝึก พลเรือโทพงศักดิ์ภูริโรจน์ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ได้ร่วมตรวจเยี่ยมด้วย ในทุกๆเช้าทหารนาวิกโยธินของทั้งสองฝ่าย ได้ร่วมกันออกกำลังกาย ถ่ายทอดศิลปะต่อสู้ป้องกันตัว และบางช่วงเวลาก็จัดให้มีการแข่งขันกีฬาเพื่อเชื่อมความสามัคคี
35号拿球，35号拿球，33又拿球，传到后场。
การอบรมในห้องบรรยายและการร่วมกันวางแผนเพื่อการฝึกในลำดับต่อไป ทั้งสองฝ่ายก็ร่วมมือซึ่งกันและกัน การใช้อาวุธทางยุทธวิธี
จะทำการยิงอีกหนึ่งชุดนะครับ1แม็ก10 นัด แนวยิงกระสุน1ซอง10 นัดบรรจุ เริ่มยิง
และการแลกเปลี่ยนความรู้ทางยุทธวิธีตามแบบทหารนาวิกโยธิน เพื่อความพร้อมสู่การฝึก การปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบกเพื่อชิงตัวประกัน และทำลายที่หมายกองกำลังก่อการร้าย จนถึงในช่วงท้ายของการฝึกณที่ตั้งค่ายหนานถิง คือการฝึกดำรงชีพในป่า มิตรภาพของทหารทั้งสองฝ่ายเป็นไปอย่างดียิ่ง ทหารนาวิกโยธินออกเดินทางจากค่ายหนานถิงเพื่อไปขึ้นเรือณฐานทัพเรือกองเรือทะเลใต้เมืองจ้านเจียง เรือระบายพลขนาดใหญ่ระหว่างขับน้ำ 3,000 ตันที่กองทัพเรือสาธารณรัฐประชาชนจีนจัดมาสนับสนุนจำนวน2 ลำ ออกเรือเพื่อเดินทางไปสนามฝึกซ่านเวย ซึ่งจะใช้เวลาเดินเรือประมาณ1 วันถึงที่หมาย ระหว่างการเดินทางในทะเลนี้เป็นวันที่มีปรากฏการณ์สุริยุปราคาสามารถเห็นได้ชัดในแถบนี้ มีการฝึกความพร้อมระหว่างเดินทาง และเมื่อเรือวางตัวในบริเวณที่หมาย ก็มีการฝึกร่วมกับเรือยาง ซึ่งทหารนาวิกโยธินฝ่ายไทยมีประสบการณ์สูงกว่าอย่างเห็นได้ชัด
ก็จะเป็นภารกิจที่ใช้เรือยางแล้วก็รถ ของ AV ของ ฝ่ายจีนนะครับในการปฏิบัติร่วมกัน
ทางฝ่ายจีนนำยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบกที่ผลิตขึ้นเองมาร่วมด้วยจำนวน6 คัน ทั้งยังจัดเฮลิคอปเตอร์2 ลำเข้าร่วม การซ้อมเพื่อความพร้อมและเข้าใจได้ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ชายหาดซึ่งเป็นสนามฝึกทางทหารณเมืองซ่านเวยที่จะใช้ฝึกในวันสุดท้ายพร้อมทั้งมีพิธีปิดนี้ เป็นชายหาดที่จัดสร้างสิ่งก่อสร้าง และมีปัจจัยทางธรรมชาติที่เหมาะแก่การฝึกการปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบกเป็นอย่างยิ่ง หน้าหาดมีความกว้าง 5 กิโลเมตร ลึก 3 กิโลเมตร ลักษณะหาดเป็นหาดชัน คลื่นลมแรง มีการวางเครื่องกีดขวางไว้หลายประเภทตลอดแนว มีอาคารสังเกตการฝึกสูง 3 ชั้น สามารถตรวจการได้ครอบคลุมทั้งสนามฝึก วันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2555 เป็นเวลากว่า 2 สัปดาห์แล้วที่ทหารนาวิกโยธินของทั้งสองฝ่ายร่วมฝึกกันมาจนเกิดความคุ้นเคย ลำดับสุดท้ายของหัวข้อการฝึกคือ การฝึกปฏิบัติการผสม ซึ่งเป็นการฝึกการปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบกเพื่อชิงตัวประกัน และทำลายที่หมายก่อกำลังก่อการร้าย ในการนี้พลเรือเอกดำรงศักดิ์ ห้าวเจริญ เสนาธิการทหารเรือ ในฐานะหัวหน้าคณะและผู้แทนกองทัพเรือ ร่วมกับ พลเรือโท ตู้จิงเฉิน เสนาธิการทหารเรือ กองทัพเรือสาธารณรัฐประชาชนจีน พร้อมคณะ ร่วมชมฉากสุดท้ายของการฝึก และร่วมเป็นประธานปิดพิธีการฝึก เริ่มต้นด้วย เรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่จำนวน2ลำ เคลื่อนที่เข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการ บนฝั่งสมมุติให้มีผู้ก่อการร้ายอยู่จำนวนหนึ่งพร้อมตัวประกัน เรือประมงปฏิบัติการพิเศษขึ้นหน้าหาดเพื่อรายงานเป้าหมายให้ทราบ จากนั้นเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ที่ลอยลำอยู่ห่างชายฝั่งประมาณ2 กิโลเมตร จะปล่อยเรือยางพร้อมกำลังพลลงน้ำ ในขณะเดียวกันหน่วยปฏิบัติการพิเศษก็ถูกส่งมาทางเฮลิคอปเตอร์ จะทำการชิงตัวประกันณที่หมาย เรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่เริ่มปล่อยยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบกระลอกแรก ทำการยิงสนับสนุนทำลายเป้าหมายบนฝั่ง เรือยางบรรทุกกำลังพลเคลื่อนที่ปรับรูปขบวนผ่านแนวออกตี ยานเกราะสะเทินน้ำสะเทินบกระดมยิงฝั่งเป็นฐานยิงสนับสนุน เรือยางบรรทุกกำลังพลขึ้นบกมีการดำเนินกลยุทธ์บนฝั่ง โดยใช้ยุทธวิธีทหารราบยานเกราะเข้าสู่ที่หมาย
513เครื่องบินหน้าไปได้
ยึดและทำลายที่หมายสำเร็จ เข้าสู่พิธีปิด มีการมอบรางวัลให้ทั้งสองฝ่าย ทั้งสองฝ่ายแสดงออกถึงมิตรภาพ สื่อมวลชนในจีนให้ความสนใจ มิตรภาพและประสบการณ์ในการฝึกที่มีค่ายิ่งณชายหาดฝึกทางทหารเมืองซ่านเวยมณฑลกวางตุ้งสาธารณรัฐประชาชนจีนได้จบลง ทหารนาวิกโยธินจากกองทัพเรือ ได้แสดงออกถึงวินัยความตั้งใจ ประสิทธิภาพ ภาพลักษณ์ที่ดี สมเกียรติและศักดิ์ศรีของทหารเรือไทย เป็นที่ประจักษ์ต่อมิตรประเทศอันสำคัญแห่งซีกโลกตะวันออก เรื่องราวเหล่านี้ได้ถูกบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของประเทศไทย